ทุเรียน
ทุกคนมาดูทุเรียน
อืม
Brianna.
บรีไปไหนมาลูกน้องบรีไปไหนมาลูก อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย ทำอะไร ทำอะไร อย่าบอกนะ อย่าบอกนะ ทำตามแม่เหรอ ทำตามแม่เหรอ เหมือนที่ทำกับพี่เคสอะนะ เหมือนที่ทำกับพี่เคสอะนะ ทำตามจีนัทใช่ไหม ทำตามจีนัทใช่ไหม เลิกตามแม่ได้แล้ว เลิกตามแม่ได้แล้ว วันนี้ตามแม่ทั้งวันเลยใช่ไหม วันนี้จะตามแม่ทั้งวันได้ไหม บรีนะบรี แกล้งแม่อีกแล้ว อ้าว Daddy ไปไหนมา
Daddy ไปไหนมา
Daddy
Daddy
อย่าบอกนะว่าทำตามแม่ผึ้งด้วยอ่ะ
อย่าบอกทำมันฟ้าน้ำมันแม่ผึ้งนะ
พูดไม่ชัดแล้วยังจะ
พูดไม่ชัดเลยย่า
ได้
ได้
จะดูซิว่าจะตาม
แต่ดูสิว่าจะทำ
ไปได้ถึงแค่ไหน
ไปได้จุงแค่ไหน
เขาอ้าสุด ตอนไหน เวียนหัวแล้วนะ
เวียนหัวแล้วนะ
ไม่สนุกนะเนี่ย
ไปสนุกเลยเนี่ย
ไอ้อ้วน
ไอ้อ้วน
ไอ้แก่
ไอ้แก่
กลับบ้านมายังทำตามอีกเหรอ
เหรอ
ไม่สนุกแล้วนะ
ไม่สนุกแล้วนะ
รำคาญ
รำคาญ
ไปหาอะไรอย่างอื่นทำ
ไปหาอะไรอื่นทำ
อย่างนี้ต้องเจอดี พูดก็ไม่ชัด
พูดก็ไม่ชัด
นี่เลยค่ะ กล้าไหม
กล้าไหม
พริกนะเผ็ดนะ
พริกนะเผ็ดนะ
ฝรั่งกินเผ็ดได้เหรอ
ฝรั่งกินเผ็ดได้เหรอ
คือว่าอะไรอ่ะ ฉันน่ะ
จับหน้า
ทำตามไปสิ
ทำตามเลยสิ
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียว
<laughs> ทุกคนมาดู ทุเรียน
ทุกคนมาดูทุเรียน
สมน้ำหน้า สมน้ำหน้า
สมน้ำหน้า
ยังทำตามอีกเหรอ
ยังทำตามอีกเหรอ
อย่ามายุ่งกับฉัน ไปไกลๆไปไกลๆโอ๊ย รำคาญรำคาญออกไป อะไรเนี่ย ออกไปออกไปออกไป จะตามทำไม
จะตามทำไม
ทหาร
ทหาร
แบกปืน
แบกปืน
ไปปกตึก
ไปปกตึก
กล้วยตานีไปหวีเหี่ยวหิวไปหิวมา
กิ้วไปฮาวิหิวหิวยา
กล้วยตานี
กล้วยตานี
ไปหวีเหี่ยว
ไปหวีเหี่ยว
หิวหวีไปหิวหวีมา
หิวไปหิวหวีมา
ฉันจะทำยังไงกับเธอดี
เฮียทำไงอะเธอดี
ฉันรู้แล้ว
จะรู้แล้ว
โอ๊ย Daddy
โอ้ย Daddy
รำคาญ
รำคาญ
ไปไกลๆมีอะไรทำหรือไง
ไปไกล ไม่มีอะไรทำยังไง
ต้องเจอ
ต้องเจอ
ทีเด็ด
ทีเด็ด
โอ๊ย
โอ้ย
Daddy
Daddy
ไปหาอะไรทำไป
ไปหาอะไรทำเนี่ย
รำคาญ
รำคาญ
ตามมาตั้งแต่เช้าแล้วนะ
ตามมาตั้งเช้านะ
เนี่ย
ไม่เนี่ย
ไอ้บ้า คราวหน้าจะเอาคืน
คราวหน้าเอาคืน
จะเอาคืน
จะคืน
นี่แน่
นี่แน่
เดี๋ยวต้องเจอไม้ตาย
เดี๋ยวจนเจอไม้ตาย
คนไทยเท่านั้นที่ทำได้
คนไทยนั้นไม่ทำได้
ได้ไหมได้ไหม ยอมแพ้ไหม ยอมแพ้ไหม นี่เห็นไหมนี่ตั้งฉาก ลงไม่ได้ลงไม่ได้ยอมแพ้ยอมแพ้นี่ไง นี่แน่
นี่แน่
มันไม่กับ Daddy ทำอะไรเนี่ย ก็ Daddy ดิทำตาม mommy เหมือนที่บีทำตาม mommy อ่ะ
หนูแค่ทำนิดนึงนะ
ใช่เนี่ย คอยดูนะ mommy จะเอาคืน ไปแล้ว
ไปแล้วเหรอ งั้นตอนนี้นะคะ พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ ถ้าเพื่อนๆอยากเห็น มัมมี่เอาคืนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ด้วยค่ะ บ๊ายบาย ไม่ไปเหรอคะ